อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ที่นี่ เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี พี่อนงมีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมมาเจอต้นไม้สวยงามใบไม้สีทองนะคะ ก็เห็นที่ป้ายก็เป็นต้นไม้พระราชทาน ต้นไม้ พระราชทานปลูกของ องค์พระเทพรัตน ราชสุดานะคะ เอามาปลูกไว้สวยงาม สวยงามมากเลย พี่อนงเคยได้ยินแต่ใบไม้สีทอง เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ ต้นเป็นๆสวยงาม ร่มรื่นมากนะคะ ที่เขื่อนสิรินธร ยามเช้าขณะนี้ก็ประมาณ 9 โมงเช้านะคะ มาแวะแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่พี่อนงมา พี่อนงไม่เคยเข้ามาใน เขื่อนสิรินธรเลยนะคะ ส่วนมากก็จะไปที่ พัทยาน้อยนะคะ ไปเล่นสวนสนุก ไปเล่นน้ำ ไปขี่บานาน่าโบ๊ท แต่วันนี้มีโอกาสได้แวะเข้าเยี่ยมชม เขื่อนสิรินธรเป็นสวน แบบสวนสาธารณะเนาะ พี่น้องงาม งาม อันนี้คือต้นรวงผึ้งนะคะ ขององค์ทีปังกรรัศมีโชตินะคะ มาพระราชทานปลูกไว้นะคะ สวยงามพี่น้อง อันนี้ก็คือตำหนัก อะไรก็ไม่รู้พี่น้อง พี่อนงกับบ่ฮู้ชื่อตำหนักก็ขออภัย ถ้าบรรยายผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัย ไว้ณโอกาสนี้นะคะพี่น้อง เป็นสถานที่สวยงามและร่มรื่นมากพี่น้อง เดินไม่ทั่วนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก เดินไม่ทั่ว เพราะว่า มาเดิน ประมาณ1ชั่วโมงนะคะพี่น้อง มาเดินประมาณ1ชั่วโมง เพราะว่า เราจะไปต่อที่แคมปิ้ง รีสอร์ทนะคะ ก็เลย มาเดินแป๊บหนึ่งเป็นสวน ที่ร่มรื่นและสวยงาม มีแต่พันไม้ แบบงามๆพี่น้อง พันไม้แบบดีๆทั้งนั้น เพราะว่าท่านในหลวงเอามาพระราชทานปลูกไว้ พระราชินีนะคะ เอามาปลูกไว้มีแต่ต้นงามๆ แต่พี่อนงกะ ไม่ได้รู้ชื่อรู้ นามของต้นไม้เท่าไหร่นะคะ กลับมารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ เอาความสวยงาม มาฝาก ที่นี่เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่ง ที่อยู่ใกล้บ้านภาคอีสานของเรา เผื่อมีคนอยากมาเที่ยวอยากมาเยี่ยมชม ก็มาได้นะคะ ร่มรื่น พี่อนงค์ก็มารีวิวได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงตอนนี้แบตเตอรี่ก็ กำลังจะหมดนะคะ กำลังจะหมด กะมารีวิว เอามาให้เบิ่ง เอาความร่มรื่น เอาความสวยงามมาฝาก เสร็จแล้วเราก็จะมาเดินที่สกายวอล์กนะคะ สกายวอล์ก ที่เขื่อนสิรินธรเหมือนกัน ห่างกันอยู่ หน่อยหนึ่งนะคะ ห่างกันอยู่หน่อยหนึ่ง เขาจะเปิดเป็นช่องประตูสันเขื่อนนะคะ ประตูจุดเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แหม เดี๋ยวพี่อนงค์ไปศึกษาก่อน เพราะว่ามาครั้งแรก รอบๆสันเขื่อนจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นแพ บ่ว่าสิเป็น สวน ให้เที่ยว ให้เดินชม ให้ถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นสกายวอล์กหรือไม่ว่า จะเป็นแคมปิ้งนะคะ เป็น แหล่งท่องเที่ยวกลายเป็นธุรกิจเนาะที่ พัทยาน้อย หรือว่าอุบลราชธานีของเรานะคะ พี่น้อง พี่อนงค์กะ มาที่สิรินธร ที่สวน สิรินธร เขาเอิ้นอีหยังพี่อนงค์ก็บ่ฮู้พี่น้อง เห็นตั้งแต่ป้ายทางเข้าว่าเขื่อนสิรินธรว่าซั่น พี่อนงค์ ก็มาเบิ่งพี่อนงค์ว่ามันสวยงามนะคะ สวยงาม น่าเดินเที่ยวร่มรื่นดอกไม้ดอกกุหลาบดอกไม้นานาพันธุ์คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ คนก็ทยอยมาเดินเล่นมาเดินเที่ยว มีแพใหญ่ให้เหมาลำ มีแพใหญ่ให้เหมาลำ มีเพลงร้องให้ฟัง มีสระน้ำให้เล่นนะคะ พี่น้อง ลำละหมื่นหรือสอง